อาการปวดศีรษะอาจขาดแมกนีเซียม รู้ไหมทำไมแมกนีเซียมถึงเป็นแร่ธาตุที่สำคัญและเราขาดไม่ได้ เพราะร่างกายของเราทุกๆเซลล์มีแมกนีเซียมโดยเฉพาะที่กระดูกและกล้ามเนื้อต่างๆ ค่ะ ดังนั้นถ้าใครขาดหรือมีแมกนีเซียมน้อยสังเกตได้เลยเขาจะปวดศีรษะอ่อนเพลียเหมือนเหนื่อยตลอดเวลา กล้ามเนื้อไม่ค่อยมีแรง แขนขามือชาเป็นตะคริว และถ้าขาดมากๆ สามารถทำให้หัวใจเต้นผิดปกติได้เลยอันตรายมากๆ อย่างแมกนีเซียมวิตามินพลัสตัวนี้นะคะ มีแมกนีเซียมที่ช่วยลดอาการปวดศีรษะเป็นตะคริว และยังใส่วิตามิน D3 ที่ช่วยในการไหลเวียนเลือดช่วยเรื่องการปวดศีรษะได้ค่ะ และใส่ซิงค์มาให้ด้วยนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการนอนหลับการส่งกระแสประสาท ถือว่ากระปุกเดียวแต่ได้มาทั้งแมกนีเซียม D3 แล้วก็ซิงค์นะคะ ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้จะช่วยทำงานส่งเสริมประสิทธิภาพกัน คุ้มมากๆ ไม่ต้องไปหากินหลายตัวเลยค่ะ 1 กระปุกเนี่ยมี 30 แคปซูล กินวันละ 1 แคปซูลหลังอาหารเช้าได้เลยง่ายมากๆ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะจิ้มในตะกร้าเหลืองด้านล่างเลยก็ได้ค่ะ ผ่าน TikTok ไปเลย หรือใครสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์มาตอบให้ค่ะ